ครับผมสวัสดีครับนาๆนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมในปีที่ 425 แล้วครับผมหน้าแถวบ่อประปาหมายซอยสุพรรณนะครับผมเป็นคลองนะครับผมที่เขาขุดใหม่นะครับผม ตอนนี้ลงหลิวไป2ระยะนะครับผมระยะ36กับ39ครับยังไม่มีอาการนะครับผมและตุ้งติ้งไส้เดือนไป3คันนะครับผมกับหน้าดินก็พอมีอาการอยู่บ้างยังไม่ได้ตัวนะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ EP ที่ 425 หน้าแถว คลองนะครับหรือว่าประปาแถวแยกซอยสุพรรณนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับคอยติดตามรับชมครับ
อุ้ยเอาอีกแล้วอุ้ย
มาครับมาครับ
โอ้ ปลานิลสวยว่ะคางชมพูเนี่ย ตัวงามอยู่แล้วนี่
เนาะ มาครับ
คางชมพูเลย
แต้มสองครับแต้มสอง
ว้าว ไม่แค่ตรงนี้ไม่ใช่แดงเนาะเข้าใจตัวพอ พอแล้วพอแล้ว
น่าจะกินแล้ว เอาแล้วเนาะโตโต้ของจริง
นี่ ตัวเลยเนาะนะชาตินู้นถ้ารุ่นนี้นะ สวยไหมนะชาติว่าสวยแล้วไซส์นี้
แค่นี้ สวยสวยสวยแค่นี้ก็พอใจแล้วตกหลิวเนาะ นั่งติดลม
ตัวเดียวกันหมดเลย
น่าจะไซส์ใกล้เคียงกันหมด
กินอะไรลำไม่ใช่ดิ โอ้โหเห็นไหมบอกแล้วให้เสียงเข้าตายายก่อน โอโต้คลิกทำงานไหม
ใช้สวยๆอยู่ครับ <coughs> ไซส์นี้ถือว่าสวยแล้วนะ กำลังสวย เนี่ยต้องไซส์นี้ขึ้นเนี่ย3 นิ้ว
นี่
มันมาแล้วแบบนี้ก็
นี่
โอเคเลย
ขาดทำไมเริ่มยึด
แบบนี้ได้หาบ โอ้ กินก่อนเลยกินก่อนนะกินก่อนเลยขอบคุณมาก
เอาแล้วเอาแล้ว มันเป็นของเท่ นี่ตัวเมื่อกี้น่ะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ <laughs> อย่าหลุดนะ นี
จริงๆมันยก่ได้หมดอ่ะมันติดแต่ล่ม ให้สวยๆงามๆว่าสุดยอดเลยครับ อย่างเงี้ยละ
ไหนตัวนี้สวยน่ะ
อย่างเงี้ย
นี่ตัวนี้สวยกว่า มาแล้ว
บันเทิงแล้วนะโอ้โหได้ไซส์นี้โอ้โห
ใส่เดียวกันหมดอ่ะ
ที่หวานได้ประมาณนี้ขึ้นเลยใช่ไหม
ครับเท่านี้คือ20 ตัวติดกันอ่ะ
<laughs> เป็นเพื่อนกันนานจังเลย
ใช้โม่เลย ฝ่ามือกลางฝ่ามือกลางเลย นี่คนไป
ดูกันนะเข้าใจ
พอแล้ว
สวยงามครับตัวแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ
เดินเดินเดินแล้ว นี่ มาแล้วครับโม่เดี๋ยวปวดข้อมือไม่เชื่อ ตรงนี้ โอ้ยอีกมัน นี่ นั่น เห็นไหม ร่องเดียวกันไหม กลับไปทางเดิมไหม
มันก็ไม่วิ่งมาทางนี้เลยนะ
นี่จะวิ่งไปทางไหนจะวิ่งหาเพื่อนมันแหละ
เหรอ
ได้มามันเยอะประมาณ ถ้าพูดไหนเห็นไหม
อืม
ถ้าตัวไหนไม่ปิ้งกลับร่องเดิมผมให้ได้ชาติเลยลังหนึ่งนะ
อืม
ลังหนึ่งเยอะเกิน ขวดหนึ่งเอ้า
อืม
เฮ้ยได้ชาติว่ามันผมเนี่ย
เออ
ปลามันออกจากกลุ่มมันระแวง โอ้นั่น
ยาก
ปลาตัวนี้มันเป็นปลาโฉบเห็นไหม
เนาะ
กินแค่ปลายปาก
ใช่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 
ปลามันระแวง มันออกจากพวกมันมาไงมันไม่กินเต็ม
<laughs>
มันไม่กล้ากินเต็มปากไง
อืม
นี่คือสูตรที่ปรุงหรอวะดิว
อืม รู้ปลาหรือว่าอะไรไม่รู้เอาปลาจริงไหม โอ้ตรงเดียวเลยนะ
ใช่
มัน
ก็จุดนั้นเลย
มันไม่ไปไหนเลยนะมันแบบว่าไม่วิ่งเลยนะ
กลุ่มมัน
เออ
ก็อยู่ที่ประมาณ5-6 แสนได้
ปลามก็ต้องการนั่นแหละ
ไม่ใช่บังขนาดนั้น
โอ้
นั่นดี ตรงดิ่งไหม
ตรงเว็บไม่ไปไหนเออสุดยอดสุดยอด
เชื่อผมไหมเชื่อผมยังเนี่ย กลุ่มมันอยู่นั้น
ยอดครับ โตโต้ได้อาจารย์คนใหม่แล้วครับผม ว้าว ได้เยอะเราก็ขายเนาะแบ่งปันเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่เหลือนะ
เห็นไหมร่องเดียวมันเนี่ยปลาวิ่งกลับ ชุดนี้จะกลับแล้ว
โอ้ หาบครับวันนี้ครับ เจอน้าโตโต้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย
สุดยอดนะครับ
3บ่าย 4 โมงนะครับผมกับ EP 425 นะครับผมหน้าแถวบ่อปลาปลาแถวแยกซอยสุพรรณนะครับผม วันนี้ใกล้จะกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูปลารวมกันก่อนครับผม ครับผม ใส่แหวนๆนะครับผม 3-4 นิ้วครับผม พอได้ตัวครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาซ้ำใหม่ครับผม เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยหัวหน้าชาติฟิชชิ่งครับ EP ที่ 425 ครับผมเดี๋ยวคอยติดตามตัวต่อไปครับผม ครับผมตอนนี้ก็สิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับใน EP ที่ 425 นะครับผมหน้าแถวบ่อประปาแยกซอยสุพรรณนะครับผมได้ปลาไปนิดหน่อยนะครับผม ตามก่อนหน้านี้ถ่ายไว้นะครับผมตอนนี้ก็ตกเพื่อทำเอาไปทำกับข้าวของท่านบ่อประปาแถวซอยสุพรรณครับผมปลากินค่อนข้างดีอยู่นะครับกินเรื่อยๆครับทั้งนิลทั้งตะเพียนครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ4 นิ้ว 5 นิ้วครับผม3 นิ้วก็มีครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันใหม่แล้วต้องไปหาเหยื่อสดก่อนนะครับผมฝากกดติดตามกันไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับผม ในที่ 425นะหมายประปาซอยสุพรรณครับตรงนี้เป็นคลองครับคลองธรรมชาตินะครับผมที่ลอกคลองใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ